ที่จังหวัดเลยค่ะ วันนี้เขาก็ได้มีการมอบเงินพระราชทานในนามมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุช้างป่าทำร้ายค่ะ ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลปลาบาทอำเภอภูเรือจังหวัดเลย นางสาวภูมารินทร์คงเพียรธรรมปลัดจังหวัดเลย เป็นประธานมอบเงินพระราชทานครอบครัวผู้เสียชีวิต จากกรณีช้างป่าทำร้าย โดยมีนางทรงศิริแก้วคำประชาสัมพันธ์จังหวัดเลย นายสายสิทธิ์ขุนศรี นายอำเภอภูเรือ ผู้แทนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเลย รักษาราชการแทนหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเลย หัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าร่วมพิธีค่ะ
ปลัดจังหวัดเลยได้กล่าวค่ะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงห่วงใยประสบนิกรของพระองค์ที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุถูกช้างป่าทำร้ายจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดเลยนำเงินพระราชทานมามอบให้แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตจำนวน หนึ่งหมื่น บาทเพื่อช่วยเหลือครอบครัวของผู้เสียชีวิตและขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวมีจิตใจเข้มแข็งสามารถผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งการสูญเสียไปได้ ด้านนางพนอมราชพัฒน์ผู้แทนพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเลยเปิดเผยว่านายจำเนียงน้อยม่วงอายุ สี่สิบสาม ปีได้ผลักดันช้างป่าที่เข้ามาเหยียบทำลายต้นแก้วมังกรในสวนของตนเป็นเหตุให้ถูกช้างป่าทำร้ายจนเสียชีวิตที่เกิดเหตุเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาทำให้ครอบครัวได้รับความเสียหายทั้งชีวิตทรัพย์สินและประสบความเดือดร้อนทั้งด้านทั้งด้านร่างกายและจิตใจค่ะ